หมูก้อนทรงเครื่องสูตรของแม่นะครับ เมนูนี้เด็กๆถ้าจะชอบด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาก้อนเล็กก้อนใหญ่ ว้า
กรอบๆนะครับ โหดูสีนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกหนึ่งเช้านะครับสวัสดีทางสหรัฐเยอรมนีฝรั่งเศสด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามยายกับลูกนะคะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อืมช่วงนี้ก็โชว์กันเช้าตรู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ อากาศสดชื่น
ผมกับแม่นี่จะทำกับข้าวกันทุกเช้าเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ อากาศสดชื่นด้วยนะคะ เมื่อคืนฝนตก แต่เช้านี้ไม่ตกแล้วนะคะ
โอ้เมื่อคืนนี่
ตกแรงมาก
ยังก็พายุนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สุดยอด
นอนฟัง นอนฟังเสียงฝนนะคะ
อืม มาวันนี้ทำอะไรกินดีแม่
วันนี้คุณยายจะทำหมูก้อนทรงเครื่องนะคะ พอดีหลาน หลานอยู่บ้านก็เลยให้หลานจะได้กินด้วยนะคะ
อ๋อ หมูก้อนทรงเครื่อง
ค่ะ
อื้อหือ
เราจะไม่ใส่พริกนะคะ
อืม
นี่นะคะ
หมูก้อนทรงเครื่องแล้วนี้แม่ตั้งน้ำไว้นะครับคุณผู้ชม
ตั้งน้ำไฟอ่อนๆไว้รอนะคะ
อืม ทำไงอะแม่ มันเป็นยังไง
มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเอาหมูลงก่อนนะคะ
หมูก้อนนะครับ หมูก้อน
ค่ะ อันนี้คุณยายจะใช้ คุณยายจะใช้มันหมูกับเนื้อหมูผสมกันนะคะ
อืม
เขาจะได้มีความมันของมันหมูด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวคุณยายจะเอาให้ดูนะคะ นี่นะคะ หมูกับมันผสมกันนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ แม่ก็จะปั่นมันหมูกับ
ค่ะ หมูบด อันนี้หมูบดคุณยายซื้อมานะคะ
หมูบด
นี่คุณยายมีมันหมูอยู่หน่อยหนึ่งยายก็เลยปั่นผสมกันนะคะ นี่นะคะ
อืม
นี่มันเวลาเราเรากินมันจะได้นุ่มๆนะคะ ถ้าเกิดเนื้ออย่างเดียวมันจะแข็งนะคะ มาค่ะ
อืม ครับ
นี่ เดี๋ยวจะคุณยายจะบอกเครื่องปรุงก่อนนะคะ มีหมูนะคะ หมูบดครึ่งกิโล สามเกลอ หนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม
น้ำตาลหนึ่งช้อนชา น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา จะมีวุ้นเส้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบสามช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ
ครับ
น้ำสามช้อนโต๊ะนะคะ
อืม
น้ำเปล่านะคะ มาค่ะ
สามเกลอนี่ก็
มีกระเทียมรากผักชี
กระเทียม
แล้วก็พริกไทยนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมใส่มากใส่น้อย
ครับ
ถ้ามีเด็กก็ใส่พริกไทยนิดเดียวพอนะคะ
อืม
นี่ค่ะ คุณยายก็จะใส่ไปเลยนะคะ คลุกเคล้าไปเลย นี่ค่ะ
เข้าสามเกลอกันเลยครับ
ค่ะ
น้ำตาลครับ
ซอสไอซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยนะคะ
อืม
ผงปรุงรสนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ น้ำมันงาค่ะ
นี่อันนี้ตัวหอมเลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะน้ำมันงา
อืม
ถ้าท่านผู้ชมไม่มีน้ำมันงาท่านผู้ชมก็ใส่น้ำมันพืชก็ได้นะคะเพิ่มความนุ่มของหมูนะคะ นี่นะคะ
อืม
แล้วก็จะคลุกเคล้าแบบนี้เลยนะคะ
หมูก้อนนะครับ
นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่
หมูก้อน
วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะที่คุณยายจับไว้ นี่นะคะ
หมูก้อนทรงเครื่อง เมนูนี้เด็กๆถ้าจะชอบด้วยครับ
ค่ะ
อืมหอมน้ำมันงาดีแม่
<laughs>
ชอบครับ
นี่นะคะหมูของยายก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
อืม
นี่นะคะมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะปั้นเอาเราต้องเอาไปนึ่งก่อนนะคะแล้วค่อยไปทอดวันนี้
อ๋อ
ค่ะ
เอาก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยหรือว่าเอาก้อนเล็กๆ
ค่ะ เอาก็ <laughs> ลูกบอกอีกแล้วนะคะว่าเอาก้อนใหญ่ๆอย่างนี้จะเอาก้อนเล็กๆเดี๋ยวคุณยายจะปั้นเลยนะคะ
อืม
แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาก้อนเล็กก้อนใหญ่
ปั้นหมูกันเลยครับ
ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เรานึ่งเขาก่อนเพื่อเวลาเราทอดเขาจะได้สุกง่ายนะคะ อืม
ปั้นเป็นก้อนกลมๆนี่แหละครับคุณผู้ชม
ค่ะ
หมูก้อนทรงเครื่อง
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปทอดอีกทีเหรอแม่
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปคลุกแป้ง
อ๋อ ก็คือตอนเนี้ยเราอยากทำให้เขาสุกในด้วยว่างั้น
ให้เขาสุกใน แบบเดี๋ยวเพื่อเราทอดแล้วมันไม่สุกข้างในไงคะ แป้งมันจะไหม้ก่อนคุณยายก็เลยใช้นึ่งก่อนดีกว่า
อืม
อันนี้เราจะเอาก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ได้นะคะเดี๋ยวหมูเราก็จะสุก นี่นะคะ นี่นะคะเป็นอัน
อืม
เรียบร้อยนะคะมาค่ะ
อันนี้เหลืออีกหน่อยนะครับ
เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเอาไปทำต้มจืด
ค่ะ
<laughs>
ต้มจืดไว้ให้น้องกินนะคะนี่ค่ะ
หมูก้อนทรงเครื่องนะครับคุณผู้ชม
คุณยายก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ
ครับ
อีกสักประมาณสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
โอเคครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ อ่ะครับสิบนาทีผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมมาดูกัน
มาค่ะ ว้านี่นะคะ
โอ้โอ้ยกล้อง
คุณยาย
<laughs> น่าจะสุกแล้วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะตัก
อืม
พักหมูก่อนนะคะ นี่ค่ะ
นึ่งสิบนาทีนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
หอมเนาะ
ค่ะ นี่นะคะ
อืม ได้เป็นหมูก้อนอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ คุณยายจะพักไว้ก่อนนะคะ
อืม
แป๊บหนึ่ง
ครับ
อ่าเห็นไหมกดเลยติดมันก็ติด
เปิดแก๊สแล้วครับ
<laughs> เปิดแก๊สแล้วนะคะ ไฟอ่อนไว้ก่อนนะคะมาค่ะ
เดี๋ยวเราตั้งน้ำมันไว้ก่อนใช่ไหมแม่
ค่ะ
นี่ อืม นี่ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ คุณยายก็จะละลายแป้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำมันไว้ก่อน
ครับ ใช้เป็นแป้งเปียกนะครับวันนี้
ค่ะ
เช้ามาก็ได้ยินเสียงไก่ขันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
ธรรมชาตินะคะ
อืม เหมือน เหมือนเขาจะปลุกเราเนาะ
ค่ะ
<laughs> เหมือนเขาจะปลุกเราทุกวันนะครับ นี่ครับ
นะคะ คุณยายก็ตีแป้งให้ละลายก่อนนะคะ นี่นะคะ แป้งคุณยายก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะคุณยายก็จะโรยลงไปในนี้เลยนะคะ
อืม
ใส่ไปเลยค่ะ
โรยไปในหมูเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะ
คลุกเคล้าคลุกเคล้าเลยนะคะ
คลุกนิดหน่อยแล้วก็ลงเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าเลยนะคะ เราก็จะคลุกเคล้า คลุกเคล้าแล้วก็ลงเลยนะคะ มาค่ะ
ถ้าใครไม่ชอบกินทอดก็กินได้เลยนะเนี่ยเนาะ
ค่ะกินได้เลยค่ะ แต่คุณยายอยากทอดให้มันมีความกรอบนิดหน่อยนะคะ
อืมพอพัตเตอร์ชอบมากเลยครับ
ค่ะกรอบ
กรอบๆนะครับ หมูก้อนทรงเครื่องนะครับคุณผู้ชม
ๆนี่นะคะ
ดูดีๆแล้วน่าทำขายนะเนี่ยเนาะ
<laughs> ทำทำ
ถ้าถ้าแม่ทำขายก็เจ๊งแน่นอนนะ
ค่ะ ทำกินได้นะคะ คุณยายอ่ะ ทำขายเจ๊ง
<laughs>
<laughs> วันนั้นคุณยายทำอะไรนะ ปู่บอกว่า อร่อย
ทำอะไร
ทำอะไรไม่รู้ไปให้ปู่ชิม เขาบอกโคตรอร่อย แต่บอกว่า
<laughs>
ทำกินได้นะยาย แต่ทำขายอะยายเจ๊งแน่ว่านะปู่ว่าทำกินได้ทำขายเจ๊งนะคะ
เดี๋ยวนี้น่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าของราคาขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับ
ค่ะ ของขึ้นทุกอย่างนะคะ
อืม เพื่อนผมก็เป็นพ่อค้านะครับ ก็โห เรื่องต้นทุนนี่ เอายากเหมือนกัน
ค่ะ ยากมากนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ
อืม
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอเซตตัวเรามาพลิกกันครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับเริ่มเซตตัวแล้วครับคุณผู้ชมเรามาพลิกกันครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาพลิกกันก่อนเลย
เหมือนมันจะติดกระทะอยู่เลยครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
อืม
เราก็เขี่ยเขี่ยเขาออกจากกันหน่อยนะคะเพราะว่าเรา
อืมเกลี่ยเกลี่ย
เราใส่ไปหมดเลยนะคะ เขาก็จะติดกันนิดหน่อย
มันเป็นแป้งอะเนาะแป้งเปียก
ค่ะ
เกลี่ยเกลี่ยออกได้เลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ เขาจะออกจากกันง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ
อืม
นี่นะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆนะครับมาดูนะครับว่า เราจะเอาสีสันประมาณไหนครับผม
ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ทอดไปประมาณสิบนาทีแล้วนะครับ
นี่นะคะ เหลืองสวยแล้วนะคะ คุณยายจะพอแล้วนะคะ
นี่ เอาประมาณนี้
มาคุณยายเปิดไฟแรงแล้วนะคะ
อืมเปิดไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันนะครับ
ค่ะ ไล่น้ำมันนะคะ
ส่วนมากแม่ก็จะไล่น้ำมันประมาณนาทีนึง
ค่ะ
เกือบนาทีครึ่งนาที
ค่ะ เพราะว่า พอ ทอดหมูทอดไก่พอเหลืองเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็ เร่งไฟได้เลยนะคะเพื่อ
อืม
เขาจะไล่น้ำมันของเรานะคะ
ครับ
นี่นะคะ
เนี่ยเรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ สีสวยมากเลยนะคะ
หมูก้อนทรงเครื่องนะครับ
นี่ค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ คุณยายจะเอา เอาขึ้นแล้วนะคะ
อืม
นี่นะคะ
โหดูสีนะครับคุณผู้ชม แม่จะชิมได้ไหมเนี่ย
ได้ข้างในนิ่มๆค่ะ นี่นะคะ คุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ
อืม หมูก้อนทรงเครื่องครับคุณผู้ชมนี่ดูสีสัน
สวยๆนะคะ
นี่พัตเตอร์ชอบแน่นอนครับแบบนี้
กรอบๆ
จากคลิป ก่อนนะครับพัตเตอร์นี่มาทั้งคลิปเลยครับ เสียงเจ้ยแจ้วทั้งคลิปเลยครับ
วันนี้ยังไม่ตื่นเลยนะคะ ท่านผู้ชม
อืมไม่ตื่น ถ้าวันไหนพัตเตอร์ตื่นผมจะพยายามพามานะครับ
<laughs>
<laughs> หลายคนนะครับรอน้องอยู่นะครับ
คลิปนั้นนะช่วยคุณยายขยำหมูด้วยนะคะ
อืม อืม
<laughs> นี่นะคะ
โอ้เหมาะมากเลยครับ สีออกส้มๆอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม
วันนี้คุณยายจะมีดอกไม้นิดหน่อย
อ๋อต้นหอม ดูดอกไม้แม่ครับ
ดอกไม้ของคุณยาย ไม้ของคุณยาย โอ้โห
โอ้ดอกไม้ร่วง <laughs>
<laughs> นี่นะคะ
นี่เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หมูก้อนทรงเครื่องสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ นี่นะคะ ว้าว
โอ้ แม่อาจจะชิมเปลือกๆไม่ได้นะครับ แต่ข้างในชิมได้
หมูกรอบมากเลยนะคะ นี่นะคะ
อืมกรอบมาก
นี่นะคะ โอ้ว้าว
อืม
นี่นะคะ โอ้ร้อนมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม
โอ้ดูหอมๆนะแม่เนี่ย
หอม
มีกลิ่นนะครับ
ค่ะ หอม หอมสามเกลอแล้วก็หอม
มันงา
น้ำมัน น้ำมันงานะคะ
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายเป่าก่อนมันร้อน
<laughs> ค่อยชิมกันไปครับ นี่พัตเตอร์ไม่ตื่นนะครับ ไม่งั้นนี่ได้ชิมแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ชอบมากเลยกรอบ
อืม เด็กอะเนาะชอบของทอด
ๆ ใช่ค่ะ อืม
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ หอมสามเกลอ แล้วก็จะมีน้ำมันงาหอมน้ำมันงาด้วยนะคะ แล้วก็จะออกเค็มนิดๆ
อืม
ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจิ้มกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้เลยนะคะ
อืม
อร่อยมากค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ หอมด้วยนะคะ
โอ้โห เดี๋ยวดูดอกไม้แม่ครับ
<laughs> กรอบมากเลยค่ะ
<laughs> มาชิมกันเลยครับ
ค่ะมา
มาครับคุณผู้ชม หมูก้อนทรงเครื่อง นี่ถ้าเกิดว่ามีแครอทหรืออะไรก็ใส่ไปได้หมดเลยแล้วเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืม มาชิมกันเลยครับ นี่ อุ๊ย โอ้โห แข็งๆกรอบๆนะเนี่ย
ค่ะกรอบค่ะ นะลูกฟันดีนะคะ เคี้ยวกรุบๆเลยอ่ะ นี่นะคะ
อืมอร่อย
กรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็หอมด้วย
กัดวุ้นเส้นแล้วเหมาะดีนะแม่
อืม
อืม อร่อยดีนะครับคุณผู้ชม
หอมตามเกลือมากเลยเนี่ย
เมื่อก่อนถ้าเกิดว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยแม่ทอดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ซื้อข้าวเหนียวข้างทาง
ค่ะ <laughs> คุณยายชอบซื้อหมูไป หมู ซื้อหมูแล้วก็หมักไว้นะคะ แล้วเวลาจะไปไปเที่ยวกันไหนก็คุณยายก็จะทอดหมูไปแล้วก็เอาข้าวเหนียวไปนะคะ
อืม บางทีก็ทอดหมู
ให้
บางทีก็นี่ครับ หมูก้อนแบบเนี้ยครับใส่วุ้นเส้น
ค่ะ
เอาไปกินกับข้าวเหนียว
ไม่ ค่ะ ไม่งั้นก็ไปซื้อแวะซื้อข้าวเหนียวข้างทางนะคะ เราก็ทุนได้เยอะนะคะ ของ
อืม
เวลาเราไปเที่ยวไหนเงี้ย ถ้าซื้อเขาทุกอย่างนะสมัยนี้นะคะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
อืม อืม อร่อยนะครับ
อร่อยค่ะ
เนี่ยครับคนสมัยเก่านะครับนี่แอบแซวแม่นะครับ
<laughs>
เวลาออกนอกบ้านไม่ค่อยกินข้าวนอกบ้านนะครับ ไว้กินข้างทางหาศาลากินนะครับ
<laughs>
สุดยอด แล้วประหยัดได้เยอะเนาะ
ค่ะประหยัดได้เยอะ มื้อหนึ่ง
บาง บางทีมื้อหนึ่งสามสี่ร้อยหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ถ้าก๋วยเตี๋ยวคนละชามก็ หลายร้อยสามร้อยแล้วนะเนี่ยถ้าไปกินกับข้าวแบบที่ว่าหลายหลายหลายอย่างเนี่ยโหตกเป็นพันนะคะท่านผู้ชม
อืม
ถ้าเราทำแบบนี้ ซื้อข้าวเหนียว
อืม
คนละห่อพอจบ
อร่อยแป้งกรอบ
ค่ะแป้งกรอบมากค่ะ
อืมแป้งกรอบมากครับ
น้องชอบแน่เลยเนี่ย
อืมฮัตเตอร์ชอบมีนะ
เดี๋ยวตื่นมานะคะ คุณยายก็ชิมตรงที่มันนิ่มๆ
อืม ลองไปทำดูได้นะครับคุณผู้ชม
<laughs> อร่อย
เวลาเราออกไปไหนหรือว่า อยู่บ้านก็ได้
ค่ะ
ทำกินเล่นนะครับแล้วก็กินกับข้าวได้
เด็กๆอยู่นะคะกินได้หมด
อืม อร่อย เป็นเมนูที่ผม คุ้นเคยอยู่นะครับ
<laughs> คุณยายทำให้ลูกกินบ่อย
อืม นี่ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ลองไปทำดูได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคุณยายกับลูกนะคะวันนี้ หมูทรงเครื่องทอดกรอบของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีบ๊ายบายนะวันนี้
อ๋อบ๊ายบาย
เฮ้ <laughs>
<laughs>